มีอีคอนนะ โอ้โอ โปรเทคชั่น แจ็คเคทลิน ทีโม วีเซอร์ แดเลียสยาซิโอ ยาซิโอโคบุโกะ และของคือ โอ้ยไดแอดคลาว แม่เจ้า แม่เจ้าไม่เล่นไม่ได้ไหม ไม่เล่นก็ไม่ได้ไหม ถ้าพี่จะให้มาขนาดนี้ วอร์เดนเหรอต้องการวอร์เดนใครเป็นวอร์เดน อ๋อเราไม่ต้องซีเรียสนี่หว่า เพราะว่า เดี๋ยวเราย้ายไดแอดไปใส่ตัวไหนตัวนั้นมันก็ได้เลือดถูกไหม เอาว่ะ เอาว่ะน้องนาว่ะ น้องนาจะได้กลับมาแล้ว มีไดแอด เปิดไดแอดได้ ยังไม่พอได้ไอ้นี่อีก ไททันอีก โอ้ยบอร์ดอย่างสตรองเลยตอนเนี้ย บุยเสือ บุยเสือ นี่ เอาว่าความฝัน6ไดแอด ไดแอดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ทีโม่เลือดพัน ทีโม่เลือดพันพี่ว่าไง แต้มสุ่มหรือแชมเปี้ยน สุ่ม3ทีแชมเปี้ยน2ดาวแบบสุ่ม2ตัว น้องนา โอ้ย2ดาวมันมีแบบตัวที่เราต้องการเยอะมากเลยนะ1 2 3 4ตัว แต่ว่ามันไม่ฮิต มันไม่ฮิต โอ้ยเขาส่งดาวว่ะ แต่เรามีของไง ก็น่าจะได้ไหม ก็ดูเป็นไปได้ไหมคีโม่เราก็เลือดเยอะไง ใช่ไหม เออคีโม่เราก็เลือดเยอะไง อุ้ยคินเด็ด ไม่มีใครเอาคินเด็ดหรอกมั้ง มันดูปลอดภัยทั้งไอเทมทั้งตัว โอ้โอ ซึ่งบอกว่าแม่งดูปลอดภัยทั้งไอเทมทั้งตัว ลงไอ้นี่อ่ะ ลงวอร์เดนอ่ะ สาย3 2ลงซิลเวอร์อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยมันนา อ้าวมันก็นาอย่างนั้นเหรอ โอ้ยลองว่ะ แล้วมันนา2ด้วย นา2ผู้มีเลือด เออบรีเซอร์ นี่ไงไอ้นี่ไงที่ขโมย ที่มันขโมยไอ้นี่เราไป เด็กหญิงอาลีกำลังจะ skill คู่แล้วก็หายหมูเอ้ยโม่น่าจะไม่หาย โม่น่าจะได้อยู่ โม่น่าจะได้อยู่ เพราะว่าโม่เป็นไดแอดไง โม่ก็จะมีแบบ สายสัมพันธ์นั้นยาวนาน อุ้ยดูนะดูเลือดนะ พันขึ้นมา100ไอ้นี่ขึ้นมาอะไร ขึ้นมา80ก็เท่ากันแหละมันก็ต้องขึ้นเท่ากันแหละ อุ้ยธนูแต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยอ้อไม่ทัน มัวแต่ ธนูอยู่ ไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ ถ้าขายโม่อ่ะ มันไม่ยอมตายมันอดทน เฟดได้ tier หนึ่งอะ tier หนึ่งมีตัวอะไรที่เราต้องใช้ ไม่มี ไม่เอาโอ้ได้เลือดอ่ะ อันนี้เหมือนจะดีกว่า แล้วก็ ยังไง โลทีหนึ่งเนี่ย โป๊ะ โป๊ะโป๊ะเนี่ยไม่เจออะไรเลย โอโอรัก แต่คงไม่ สองทีอาจจะไม่ตายก็ได้ สองทีอาจจะไม่ตายก็ได้ อ๋อไม่ใช่รักนี่หว่านั้นไซร่านี่หว่า นี่ไงได้แล้ว ประมาณนี้ อุ้ยไอ้นี่นากี่ตัว ไอ้นี่จะนาสามแล้วเหรอ โอ้โอ มันโลหนัก จัดเลย อีเลเลีย แม่แต้ว โอ้ยแล้วทุกคนคือเดินได้แล้ว โอ้ เออ แต่โอกาสเจอมันก็น้อยลงพอสมควร เอทร็อกเชน อันนี้มันเป็นโกสลี่ เชนเป็นเบฮิมอสไม่ได้ใช้ อย่างนั้นก็ไม่ต้องรีบเพราะว่า นะ ไอ้นี่มัน จัดหนักจัดเต็มแล้ว เราค่อยๆโลไปแล้วกัน Late game specialist แล้วมันจะ late game specialist มาเพื่ออะไรวะในเมื่อมันจะโลนาขนาดนี้ มันจะไหวเหรอ ไม่คิดว่าไหวแล้วก็เอาใจช่วย อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ใครสะ ใครสะ อะไรไอ้สองคนนี้คืออยู่ ได้แหละได้แหละได้แหละ สวย เซนนะหนึ่งก็อาจจะไม่ไหวปะ คือเบิร์ดนามันช้าลงอ่ะมันก็มีเวลาให้เขาเก็บไอ้นี่มากขึ้นเก็บไอ้ โกสลี่มากขึ้น หมัดเนี่ยเหรอ โอ้หมาย โอ้หมาย ได้ฐานูไม่อยากได้ฐานู Infinity Force ก็ดีนะ Red Buff คุณซูไม่เอาอ่ะ Golden Egg อ่ะ โลอ่ะโลก็ดีอ่ะ คีก็ดีนะ Lucky Glove คีแล้วกัน เชน เดิน จะได้เล่นคินเด็ด3แล้วนา2แทนอย่างเงี้ยนะ โอ้โอ ไม่มั้ง ไม่นะ เปลี่ยนเอท็อกเป็นเชนเหรอหรือว่าจะเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนใครสักคนออกอะ ถ้าอยากจะให้ จัดจุดจัด โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิด เอาโอครับเวลไปทีหนึ่ง อ้าว ไอ้นี่คือ late game specialist ไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ อัพ ยกบอร์ดเลยอย่างเงี้ยเหรอ ขายน้องนาทิ้งไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ เอานาก็ทางสะดวกดีอย่างเงี้ย แล้วทำไมไม่เจอวะ โอ้โห Hedge Fund late game specialist เจอแต่บอร์ดแข็งๆแล้วทีนี้ แล้วนาก็ยังไม่ไปถึงไหนของก็ เท่ากับว่าเราต้องได้ โอโอคนที่3อยู่ดีก็ยังไม่พอ เราต้องได้ดาบ แล้วเราก็ต้องหานาอีกอย่างน้อย5ตัวอย่างเงี้ยละ4ตัวอย่างเงี้ย นานี่เราซื้อมา3ตัวเอง โอ้โอ แล้วทำไมพวกมึงวิ่งกันแบบ เหลว ดูน้องนา น้องนา น้องนาเอาวะ ทางสะดวกวะ แพ้ได้2ทีถูกไหมเดี๋ยวไปโลตรงแรปเตอร์ทีเดียวเงี้ยเหรอ มันก็ไม่ได้แย่ไหมอย่างน้อยก็ได้ของแล้ววะ มันก็พอแบบไปวัดไปวาป่ะวะ ไปวัดไปวาป่ะวะ อือฮึ อือฮึ เออโอเค อ่ะ ไปวัดไปวา ค่อยๆโลไปเพื่อนไม่ต้องรีบ ถอดของอ่ะ ไม่ถอดอ่ะไม่รู้จะถอดไปทำไม หรือว่าเอาดีวะ5ทองไงเอาก็ได้ เราทีมบิว ได้แอบฟาว ไปพี่เคน เคนที่จะดอก งั้นก็ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอเพราะเราได้ Golden Remover มาแล้ว ย้ายของไปใส่เคนอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็เอาเคนเป็นไดแอนเงี้ยเคนก็ตวัดแบะแบะแบะอย่างเงี้ยเหรอ เคนเป็นไดเอทไดเอท เคนเป็นไดแอดเคนจะได้เลือดอีก500ก็จะเป็นเท่าไหร่2,700เงี้ยละ แต่ของมันก็จะแปลกๆใช่ไหม เล็กใส่ก็ดีนะเล็กใส่มันเป็นตัวที่แบบว่าได้ ซีซีอ่ะ มันไม่ได้แบบแค่ยืนเท่ๆหล่อๆไปวันๆ ปาบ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  เชนน่าจะไม่ได้เล่นหรอก ไอ้นี่ก็ไม่ได้เล่นหรอก แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเลยถูกไหม โอ้โอขาดไปทองหนึ่ง บูบัฟ หรือจะทำของให้ ช่างมันช่างมัน อ่ะสี่โกดลี่ไป ใส่ไป วัยรุ่นชอบ ไม่น่าจะได้หวังออนหวังอาเซียแล้วมั้งถ้าอย่างนี้ โอ้โอ อุตส่าห์ได้ไดแอดคลาวมา ขอแปะขอแปะ น้องออนมีไหม น้องออน ออนไม่มี ของระหว่างอยู่ที่ไอ้นี่กับอยู่ที่ไอ้นี่อยู่ที่ไอ้นี่ก็น่าจะต้องดีกว่าอยู่แล้วถูกไหม โอ้โหซินด้ามองใครเพื่อนซินด้ามองใครไอ้ลิซันด้ามองใคร ลิซันด้ามองใคร นั่นไงมองใครมองใครก็ได้อย่ามองกู ไอ้ส่งกลับมาได้ถูกที่ถูกทางมากเลย ใช่โอเคโอเค ได้ไปต่อป่ะ คุณได้ไปต่อป่ะ เลสกับบัว ก็ต้องบูไหม เว้ยอย่างเงี้ยเหรอ น้องออนอุ้ยน้องออนมา SongUnn มา6ไปเลยเจ้าค่ะ ก็6กันไปเลยสิคะ อ้าวทำไมมันได้4อ๋อเพราะว่าไอ้2ตัวนี้มันเป็นโคดลี่เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้มันดูไม่มีอะไรปะ น่าจะไหวนะ เรา6โคดลี่แล้วอะเอ้ยเรา6ไดแอดแล้วอะ นาก็น่าจะแบบ 3,200 ใสๆได้ไปต่อมีใครตายไหมไม่น่าจะมีใครตาย เวียนไป ออฟบิเวียนนี่มันก็ไม่ใช่อ่อนๆนะบอร์ดมันนะ เท่ากับว่าเราน่าจะตายว่ะเราน่าจะที่5ว่ะ นอกจากเราจะได้เจอผี แล้วก็ออฟบิเวียนตายแต่ออฟบิเวียนบอร์ดมันก็ไม่ได้อ่อนอ่ะบอร์ดมันก็แข็งอยู่นะ เสีย อาเซีย อุ้ยไดแอดตัวที่7น้องออนลงไปยัง 2,000 เลยไม่มีของ ใส่แทงไหมอะ ช่างแม่ง <laughs> ช่างแม่งละ น้องออนไม่น่าจะได้ปั๊มของว่ะน้องออนไม่มีแบบ ไม่มีเลือดเลยเอ้ยไม่มีอ๋อแต่น้องออนมีเลือดไง ไม่มีของแต่มีเลือด พี่เคนได้ของ พี่เคนได้ของเฮ้ยไหวไหวอ่ะอ๋อเราเจอผีไงก็เลยไหว บังกะโล ออบิเวียนออบิเวียนออบิเวียน ออบิเวียนแตก ออบิเวียนแตก สู้เขา สู้เขา สู้เขาออบิเวียนแตก อย่าอย่าอย่าออบิเวียนแตกโอเค <laughs> รอด รอด top 4ป่ะ รอดมาได้อีกแล้ว คือนามันกลายเป็น comp แบบ แค่ top 4แล้วอะมันลุ้นที่1ยากแล้วอะ โอเคขายเอท็อกเนี่ยเหรอ โอ้โอ เอาตังไหนไปซื้ออะ ก็ได้แต่มองเธอเดินผ่านไป ก็ได้แต่มองเธอเดินผ่านไปเอ้ยอาเซียเราก็แบบมาบเดียวหายเลยนะ เออเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยที่3ว่ะมีลุ้นว่ะ เอาว่ะอาเซีย2ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อาเซียมันมาบแบบกองหน้าหายโอ้คินเด็ดเหรอ คินเด็ดก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ก็คือไอ้นั่นน่าจะเป็นคนเดียวที่เราสู้ได้แหละคนอื่นเราน่าจะสู้ไม่ได้แล้ว มันไม่น่าจะมี ความหวัง น้องออนเงี้ยเหรอ ใส่แท้งให้นี่อ่ะ ไอ้นี่เพิ่มเลือดสูงสุดเข้าไปอีก 8% เงี้ยเหรอไอ้นี่ใส่ให้เคนเงี้ยเหรออ่ะ โอโอ อ่ะ ก็น่าจะเท่านี้ ไม่น่าจะมีใครที่เราสู้ได้แหละเราก็น่าจะแตกสี่ อย่างสมศักดิ์ศรี แต่ทำไมมันเหมือนเราไหววะ ทำไมมันเหมือนเราไหววะ ทำไมมันเหมือนเราไหววะ อ่ะฮะ เฮ้ย เราไฟลุกว่ะ คนไฟบินว่ะ ไอ้นี่เซนนะ ไอ้นี่ เฮ้ย เราจะโลหาออนนี่มันเราจะโลออน โลออนออนสองเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ก่อนสิ่งอื่นใดย้ายไอ้นี่มาใส่นี่ก่อน ของแม่ง ไม่เหมาะกับการอยู่ตรงออนเลยเจ้าค่ะ เราคงไม่ได้อัพเทียแหละหาแค่น้องออนไหม น้องออน น้องออนไม่มีจริง อ้าวแล้วทำไมพวกนี้ไม่โชว์เลือดอ่ะอ้าวลุ้นอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้ว ไนท์สกาย ลุ้นอีกแล้ว ไหนอะเลือดมันอยู่ไหนวะตัวมันอยู่ไหนวะ อะ นาอยู่ไหน กินเด็ดยังอยู่อะทุกตัวยังอยู่อะ อ้าวตัว อ้าว อ้าว ยังไงน่าจะได้ปะ น่าจะได้ปะ น่าได้ปะ ได้ปะ มาบอย่ายืนเป็นแถวดิไม่เคยดูยูกิเหรอวะ เราก็โดนมาบเขาหรอกเพื่อน เฮ้ยมีคนล่วงว่ะเฮ้ยท็อปสามวะ ท็อปสามวะ น้องออน น้องออนอุ๋งออนอุ๋งไม่มาแล้วรอบนี้ ใส่ใครอะของแม่งไม่เหมาะกับการใส่ โอโอ <laughs> รอบนี้หมัดไม่เอื้อเลยเจ้าค่ะ หมัดไม่เอื้อเลยอะ สักสี่สิ คือเราสเกลได้ไงใช่ปะ มันก็ดูมีลุ้นปะ ไอ้นี่มันก็เลือด3,400ไงมันก็ทนได้ทนไม้ทนมือ ทนไม้ทนมือ ทนไม้ทนมือ กินเด็ดตู้เขาลูกทนไม้ทนมือสวยลูก สวยลูกทำดีลูก ทำดีลูกทำดีลูก ป้าบป้า ที่สองว่ะ ที่สองว่ะ หมัดอีกแล้วเหรอ เอ้าก็หมัดกันไปเลยสิคะ เฮ้ย เราดูมีลุ้นว่ะคือมันยิ่งนานเรายิ่งเลือดเยอะไง ใช่ไหม นี่ของน้องออน อันนี้ โลหาน้องออนเงี้ยเหรอ ยังมีหวังกับน้องออนอยู่เงี้ยเหรอ เฮ้ยน้องออน อูเดียมันเข้ามาไอ้คินเด็ดเราก็กระโดดหนีได้ถูกป่ะแต่ว่าปัญหาคือไอ้ อาเซียเราใช่ไหม ถ้าอาเซียเรามัน อ่ะ ยา เอ้าอ๋อไอ้นี่แกล้งตายไอ้นั่นตอนย่าขอบคุณครับ เอาวะ เอาวะ อ้าวถ้าอย่างนี้ก็เราที่หนึ่งเนี่ยเหรอหมายความว่าเราที่หนึ่งเนี่ยเหรอ อ้าวเรายังสู้มันไม่จบอีกเหรอ อ๋อไอ้นี่ตายเอาวะ เฮ้ย ที่หนึ่งว่ะ มีลุ้นวะ ไอ้นี่เลือดเท่าไหร่นะ3,800สเกลขึ้นไป ไอ้นี่1,600อ่ะ รอบนี้เจอมังกร ย้ายของนุ้งออนก่อน ใส่ใครดีวะ ใส่เชนเหรอ อ่ะ ใช่ อ๋อมันโลหะอูเดีย3เงี้ยเหรอ อ่ะอย่างนี้มันก็แตกอ่ะเด็ก เพราะมันไม่เหลืออะไรแล้วปะ ถ้ามันโลหะอูเดีย3มันก็แตกปะ ลาก่อน ลาก่อนตับ ตับ เฮ้ยอย่างนี้ผมก็ต้องโลหะอูเดีย3แข่งกับมันปะ เพราะว่าถ้ามันได้อูเดีย3ผมก็แตกปะ มันมี1 2อ่ะแต่ทองมันหมดแล้วไง แต่ทองมันหมดแล้วไง ก็น่าจะปลอดภัยถูกไหม อุ้ยน้องออนโผล่มาแล้ว น้องออนโผล่มาแล้วมันมีอูเดียเพิ่มมาไหม ไม่มีนะมันน่าจะรอไว้โล turn หน้าปะ turn หน้าใส่สุด มา ของเวทอ่ะ ก็ได้นะ ตัดเวทไหมอ่ะ ตัดเวทน่าจะดีกว่าไหม ตัดเวท ใส่ไอ้นี่อันนี้ได้ไอ้นี่ ไอ้นี่ ออนโอเค คือนี่คือ อ้าวอ๋อมันขายหมดเลย <laughs> JGG พยายามจะหา UJ 3ให้ได้ น้องนา มาถึงที่หนึ่งได้ไงวะ เพราะว่าไดแอด6เนี้ยเหรอ เลือดมันสเกลได้เรื่อยๆอะเนาะมันก็โอเค ถ้าถือว่าจบสวยเจ้าค่ะ